เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
คนกำลังจะมาหาเธอ
ครับผม
มองกล้องนะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างวันนี้
ตื่นเต้นครับผม ก็ วันนี้เป็นรอบสื่อของ สิบหก ห้า สิบเก้า เดือดใช่
วันนี้แฟนคลับมาหาเยอะเลย เป็นยังไงบ้างได้ออกอีเวนต์แรกเลยไหม
ใช่ก็
ที่ได้พบปะแฟนคลับ
ก็ดีใจเพราะวันนี้เหมือนได้เจอแฟนคลับทุกคนแล้วก็เป็นรอบสื่อหนังตัวเองด้วยครับผมก็คิดถึงครับ
เป็นยังไงบ้างแล้วหนังกำลังจะฉายแล้วตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เราก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบอยากให้ทุกคนมาดูจริงๆอะไรเงี้ยก็ก็ลุ้นอยู่เหมือนกันครับ
อ่าแล้ว spoil ในเรื่องนิดนึงได้ไหมว่าจะได้เห็นอะไรเราบ้างในในหนังเรื่องนี้
ก็ก็ถ้าปกติตามตาม trailer ก็จะประมาณนั้นนะแต่ว่าในเรื่องของฉากแอคชั่นหรือว่าฉากบู๊เนี่ยค่อนข้างที่จะจัดเต็มกว่าใน trailer ก็อยากให้ทุกคนรอดูกันฮะอืม
แล้วเราคาดหวังไหมว่าเออมันจะแบบไปถึงแบบทะลุร้อยล้านไหม
ถ้าเป็นไปได้ก็สาธุครับ
เออ
แต่แค่ทุกคนเปิดใจแล้วก็มาดูเรื่อง สิบหกห้าวก็ดีใจมากๆแล้วครับผม
อ่ะแล้วช่วงนี้เรานอกจากหนังที่เราจะฉายเนี้ยเรายังมีผลงานอย่างอื่นอีกไหม
ผมมีละครครับที่ จะมี on air น่าจะครึ่งครึ่งปีหลังแล้วก็ ตอนนี้เปิดแล้วหนึ่งเรื่องแล้วก็เดือนหน้าจะเปิดอีกหนึ่งเรื่องครับผมใน part ละคร
ช่วงที่ถ่ายละครอยู่อะค่ะ เป็นวันเนี้ยเป็นวันแรกที่เราได้พบปะแฟนคลับเป็นยังไงบ้างอะ วันนี้แฟนคลับมาหาเรา
ดีใจครับ ครับ
เออแล้วเราจะมีแบบอีเวนต์แบบให้แบบแฟนๆได้เจออีกบ่อยขึ้นไหมช่วงนี้
คือจริงๆถ้ามีแบบบ่อยๆริวก็อยากริวก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอยากเจอแฟนคลับอยากเจอทุกคนแต่ว่าด้วยความ โควิดต่างๆหรือว่าผลงานที่เรากำลังจะเตรียมตัวออนก็ต้องใช้เวลารอนิดนึงครับผมใช่อย่างวันนี้ก็ เต็มที่ครับเดี๋ยวเลิกงานก็มีมีรวมพลแฟนคลับกันพูดคุยกันครับ
โอเคถ้างั้นให้ริวฝากหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ สิบหก ห้า สิบเก้า เดี๋ยวที่จะเข้าโรงวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับผมฝากทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ